สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ วันนี้วันที่ 4 สิงหาคมนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่ การทำ พื้นดาดฟ้าอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะ พูดถึงประเด็นที่เราจะชวนคุยในเรื่องของการก่อสร้างบ้านนะครับ การตกแต่งบ้าน แล้วก็การรีโนเวทบ้าน การต่อเติมบ้านเนี่ย ก็เดี๋ยวขอแนะนำช่องของเรานิดหนึ่งนะครับ ช่องของเราก็จะเป็นเนื้อหาหรือเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับอย่างเช่นการสร้างพวกนี้ สร้างอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะ แล้วก็การต่อเติมบ้านการรีโนเวทบ้านนะครับ เนื้อหาเนี่ยเป็นแบบreal content นะครับ real content ก็แปลว่าไม่ได้มีการทำกราฟิกนะ ไม่มีการทำเสียงประกอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเห็นยังไงก็ถ่ายอย่างนั้นนะ มาอย่างนั้นเลย แล้วก็อธิบายนะครับ แนวทางหรือวิธีที่จะอธิบายเนี่ยก็คือว่าก็ถ่ายตอนทำงานจริงเลย แล้วก็ชี้นะชี้บอกชี้ให้เห็นว่าอันนี้ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ดีไหมถูกต้องหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นแบบไหนถ้าถูกต้องนะเป็นยังไง นะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวทางหรือว่านำเสนอนะครับ แนวทางการนำเสนอ real content ของช่องสร้างสรรค์บ้านของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีการชวนคุยนะครับอยู่ประมาณ 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่องของ การตรวจสอบความถูกต้องนะความถูกต้องของแบบนะของเหล็กพวกนี้ นะครับ โดยเฉพาะด้านข้างนะครับ แล้วก็จุดอื่นๆ นะครับ แล้วก็ เรื่องของการ วางแผนทำจุดรองรับน้ำฝนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ รวมถึงการวางแผนการเทคอนกรีตนะเพราะว่าอะไร เพราะว่า จุดเนี้ยมันไม่ใช่เทแล้วเทเลยนะอย่างนู้นก็คือเทแล้วเทเลย ครั้งเดียวจบ แต่อันเนี้ยมันมี ดาดฟ้านะ อย่างนี้แหละแต่ว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลกว่านะ ดูนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยคำนวณมาแล้วประมาณ 25 คิวบิกเมตร นะครับส่วนอันนู้น 16 คิวบิกเมตรนะครับ ทีนี้ มันยังมีตรงนี้นะไปเชื่อมต่อกับอีกดาดฟ้าอีกระดับหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้สามารถเททีเดียวนะครับ เททีเดียวเนี่ยวันเดียวไม่จบนะไม่จบแล้วก็การเข้าแบบอะไรก็จะลำบากนั้นแบ่งแค่ตรงนี้นะฉะนั้นมันจะมีส่วนที่เชื่อมต่อไปฝั่งนู้นนะตรงนี้ก็ต้องจำเป็นต้องวางแผนว่าทำยังไงนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่3นะที่จะคุย ชวนคุยในวันนี้นะครับประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่1ก็การตรวจสอบการเข้าแบบโดยทั่วไปนะครับ อันนี้ก็โอเคหมดแล้วนะ ตรงกลางระหว่าง layer เนี่ยก็มีถ่างไว้นะ ถ่างประมาณนี้ถูกต้องแล้วข้างล่างเนี่ยมีหนุนไว้นะครับรวมพื้นรวมและความหนาก็คือตามในแบบเลยก็คือ 12.5 นะครับพอดีใกล้เคียง นะจะผิดเพี้ยนก็เป็นหลักมิลลิเมตรนะ ไม่เกิน3มิลลิเมตรนะผมวัดดูแล้วเมื่อวานนะครับแล้วก็การเข้าแบบข้างนะ เข้าแบบด้านข้างมันจะมีแบบพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นขอบยื่นออกมานะครับ ตรงนี้นะ ขอบเนี้ยยื่นเท่ากับพื้นนี่แหละยื่นขึ้นมานิดนึงนะประมาณ15เซนนะตามแบบนะเพื่อกันน้ำเนี่ยไม่ให้มันออกไปทางนี้น้ำจะถูกวางแผนให้ slope ไปฝั่งนู้นนะแล้วไปลงนู่นนะเห็นสีฟ้านะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะเป็นจุดที่เขาเรียกเป็น drain นะเป็น ceiling drain กันแล้วกันปกติถ้าอยู่ที่พื้นเรียก floor drain นะ ceiling drain ก็คือเรียกว่าเป็นจุดรองรับน้ำฝนนะน้ำฝนที่ลงมาที่เนี่ยนะมันเยอะมากเลยนะครับ ก็มันจะต้องลงไปที่นั่นนะ ทีนี้มันจะลงไปยังไงนะเดี๋ยวเราเทปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะเหมือนตรงนู้น มันก็ยังไม่ได้ระดับหรอกก็คือมันจะเป็นระดับ ระนาบก่อน เดี๋ยวจะมีการเท เอาปูนชนิดกันซึมอีกชั้นหนึ่งนะ มาเทแล้วก็ ฉาบนะปรับระดับ นะปรับปาดหน้าปรับดับให้มันเอียงไปทางนู้นตามที่เขาดีไซน์ไว้ นะเอียงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เช่น1ต่อ100หมายความว่า ใน100เซนติเมตรนะมันก็จะต่ำลงมา1เซน100เซนติเมตรต่ำลงมา1เซนอย่างเงี้ยเป็นต้นเรียก1ต่อ100นะครับ อันนี้ประเด็นที่1เรื่องแบบเรื่องการผูกเหล็กอะไรเนี่ยตอนเนี้ยครบหมดแล้วนะ น่าจะเมื่อวานนะเมื่อวานครับคิดว่าไม่เสร็จดีหรอกเมื่อวานผมกลับไปก่อนนะตอนเย็นๆแต่ว่าน่าจะผูกเสร็จหมดแล้วตอนนี้เท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ยผูกหมายความว่าผูกลวดนะมันก็นับไปดูนะครับเยอะมากนะครับเนี่ย <laughs> คูณก็แค่เห็นด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าโอ้โหนี่ผูกกัน 3-4 คนนะ ใช้เวลาพอสมควรเลยเป็นวันนะ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของประเด็นที่จะเรียกว่าจุดรองรับน้ำฝนนะ ก็มันมี2ส่วนฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เนี่ยก็คือให้มันลงตรงนี้นะมันจะมาทางนี้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็ทำขอบกั้นขึ้นมานะ แบบลอย หมายความว่า เดี๋ยวอาจจะมีไม่ถูกนะเดี๋ยวผมจะไปให้เขาแก้ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะให้แก้นิดนึงนะดูตำแหน่งจะไม่ถูกนะมันกินเนื้อคานเข้าไป คือแบบลอยนะครับ เพื่อให้มันเป็นสันกันน้ำนะ น้ำจะวิ่งไปนี่ใช่ไหม ตัวนี้แน่นอนเราใช้คอนกรีตชนิดพิเศษนะสำหรับใช้กระดาษฟ้าคือว่ามันจะกันซึม อย่างตรงเนี้ยนะกันซึม ทีนี้มันจะต่างไม่ใช่กันซึมธรรมดานะมันจะต่างไปอีก เพราะว่าสังเกตดูเนื้อมันจะเขียวๆนะ มันเนื้อจะละเอียดเขียว แล้วเขาก็เคลมว่ามันมีไฟเบอร์ผสมอยู่ทำให้ฟองอากาศเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะเนื้อมันจับตัวกันดีเพราะไฟเบอร์เล็กๆอยู่ข้างในเนื้อ และก็มีน้ำยาที่จะทำให้มันไม่เกิดฟองอากาศนะแต่ดูแล้วจากสายตาภายนอกเนี่ย ระดับไมโครระดับเล็กๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะแต่ดูจากภายนอกมันจะสีเขียวๆแล้วเนื้อแบบละเอียดนะ แล้วก็แห้งช้ากว่านะครับ ทีนี้ตรงนี้เราใช้หมดเลยนะครับ ใช้หมดเลย ทีนี้จุดประสงค์คือตรงนี้ทำแบบลอยขึ้นมาเพื่อให้ มันเป็นสันขึ้นมาอีก นะ มันจะเป็นสันพอเอาแบบนี้ออกนะมันจะเป็นสันเลย นอกจากคานเนี่ยนะครับ จะเป็นสัน เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่แน่ใจว่าชิดคานเกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีนะครับ ก็จะเป็นสันขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้เราจะเทแค่สันนี่ ตรงนี้ก็จะแหว่งแหว่งไว้อย่างนี้ เพื่อเอาไปเทเชื่อมต่อกับฝั่งนู้น นะครับ เชื่อมต่อกับฝั่งนู้นนะครับงั้นจุดเชื่อมต่อก็จะเป็นตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยรางน้ำฝนนะ ท่อรับน้ำฝน อันนี้มันเป็นจุดรับใช่ไหมครับ จุดรับนะ ทีนี้พอมันรับเสร็จเนี่ยมันก็จะมีท่ออยู่ใต้คาน อันนี้นะครับ เดิน ไปลงตรงนี้ ส่วนอันนู้นเนี่ย ที่แรกเขาดีไซน์ให้ไปทางหน้าแต่ว่าผมจะให้มาข้างหลังนี่แหละเดินนี่นะแล้วก็เดี๋ยวอ้อมมานี่ อ้อมมาใต้นี่นะครับ เดินท่ออ้อมมานี่มาใต้นี่แล้วก็มาลงจุดนี้นะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นมันวางไว้3จุดนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น4จุด วางไว้จุด1 2 3 4เพิ่มเป็น4จุดนะครับน้ำฝนฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะเป็นดาดฟ้าเหมือนอย่างนี้แหละแต่สูงกว่ามันจะไหลมาที่นี่แล้วก็ท่อเนี่ยก็คือเดิน ด้านข้างคานฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะคานสูง80เซนนะ แล้วก็เช็คดูระดับของฝ้าแล้วก็มีช่องให้เดินได้นะครับมีช่องให้เดินได้ ครับก็จะยาวมาจากนู่นเลยนะครับแล้วก็เลาะคานนี่มา ไปลงที่นี่ นะลงที่นี่ก็จะมี2เส้นนะ2เส้นคือ4นิ้วเนี่ย ท่อ2เส้นนะรับมาจาก8จุดนะมาลงตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ ไม่มีปัญหาในส่วนนี้ นะครับโอเค อันนี้ก็คือจุดที่เท่าไหร่แล้วจุดที่2เนาะประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3ก็คือเมื่อกี้พูดไปแล้วส่วนหนึ่งคือการวางแผนการเทนะเทแค่นี่แค่ตรงนี้ สูงแค่นี้นะแล้วข้างบนเนี่ยไม่ได้เทนะปล่อยไว้ ตอนแรกว่าจะเอา15นะแต่ว่ามันน่าจะสูงเกินนะเกินแบบมันเหลือน้อยไปคานฝั่งนู้นจะเหลือคอนกรีตเทรอบหน้าน้อยไปเอาแค่10นะครับ แล้วที่เหลือฝั่งนู้นเนี่ยแค่10หมายความว่าคอนกรีตแค่นี้นะ ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเท ดาดฟ้าแบบนี้แต่ว่าสูงขึ้นมาเท่านี้นะสูงขึ้นมาเท่านี้เลย ถึงตอนนั้นก็จะมาเทตรงนี้คานตรงนี้ก็จะเหมือนกับมีการ เท2รอบนะคานตัวนี้นะครับ นี่ก็วางแผนประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมต้องไปเช็คนิดนึงว่าเขาตำแหน่ง ตัวนี้โอเคไหมมันแคบไปหรือเปล่านะมันกินเนื้อคานหรือเปล่านะเท่าที่ดูด้วยสายตานี่ตัวนี้มันอาจจะกินเนื้อคานนะครับ ทำให้คานมันเล็กนะครับ เดี๋ยวดูก่อนจริงๆมันต้อง เท่ากับ ระดับเท่ากับความหนาของคานนะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม ไปเช็คก่อน คลิปนี้จบเท่านี้ก่อนครับ